กี้เครื่องมือถืออีกตัวหนึ่งร้อนครับทรงพุ่มมันอยู่ประมาณนี้นะฮะเราใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับ ใส่ขี้วัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่ชัด
อยู่ประมาณห้ากิโล
ห้ากิโลเนาะโดยประมาณต่อต้นนี้อันนี้คือต้นอายุสองปีนะครับทรงพุ่มประมาณนี้นะครับมันไม่บอกว่า ต้นทุกต้นต้องใช้ต้องใช้เท่ากันไม่ใช่นะครับ ต้องดูที่ที่ขนาดของต้นด้วยเนาะนะครับแล้วก็จะเป็นแผนกไปครับแยกแยกแยกไปนะครับต่างคนต่างทำเนาะอันนี้คือฝ่ายใส่นะครับคุมโคนนะครับ รอบโคนเพื่ออะไรครับรักษาความชื้นตรงนี้หน้าแล้งนะครับวันที่วันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ร้อนอากาศสภาพอากาศสี่สิบองศานะครับ สายน้ำก็จะจะจะเอาลงมาข้างล่างนะครับเพราะว่า จะเปลี่ยนระบบน้ำเป็นสปริงเกอร์ใหญ่พุ่งนะครับทดสอบเมื่อเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนเปลี่ยน สร้างความชื้นสัมผัสให้กับชาวทางสวนนะครับแล้วก็เมนเมนล่างก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิมความชื้นข้างล่างเนาะนะครับ
ตักให้เป็นรอบโคนต้นก็คือจบ
อ่า นี่ก็ใช้ประมาณนี้ต่อถังนะครับตัวนี้ฮะนะครับถังต่อต้นเนาะ เปลี่ยนใหม่หมดครับ เปลี่ยนใหม่วิธีการใหม่เพราะว่ารากพืช นะฮะ เห็นไหมทรงพุ่มมันไปไกลแล้วรากพืชต้องการจะขยายนะครับดินเรายังแข็งอยู่เนาะนะครับเรารอให้น้ำเฉพาะแอ่งตรงนี้ไม่ออกไปนะครับเราก็ต้องกระจายน้ำออกไปตามทรงครับ ประมาณนี้นะ นะครับขยายไปทุกต้นเลยนะครับ อ่ะดูการใส่ปุ๋ยด้านโน้นครับ นะฮะ เราจะไม่ใส่ เห็นไหมเราจะไม่ใส่ใกล้ต้นนะนะครับแต่จะใส่ขยายออกไปนะครับเพื่อค่อยกระตุ้นรากออกไปครับตามทรงพุ่มออกไปเนาะนะครับ มานี้เห็นไหมฮะ แล้วก็ต้องใช้ระบบน้ำนะครับ คือน้ำจะเป็นตัวทำละลายปุ๋ยนะครับเพื่อให้พืชเนี่ยนะครับไม่ใช่บอกว่ารอรากมันขยายขึ้นมาเนาะนะครับมันจะต้องซึมลงไปหารากนะครับโกโก้เป็นรากฝอย รากลอยนะครับมันก็จะมากินอาหาร แล้วก็มาปรุงที่ใบสังเกตใบ มันเขียวเข้มมันนะครับก็คือความสมบูรณ์ของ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 โกโก้ละนะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมนะครับ ใส่ให้ดูครับประมาณนี้นะครับ หญ้าไม่เอาออกนะจะตัดนะครับเพราะว่าต้องการอะไรฮะคุมคุมดินครับลดการสูญเสียน้ำหน้าร้อนนะครับ เราจะไม่เอาออกกันนะครับ คุมโคน ทำไปครับเป็นแนวไปก่อนนะครับ ก็ได้สอนวิธีทั้งหมดแล้วนะฮะมาอยู่สองวันนี้ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรอยู่ครับ จัดระบบโครงสร้างแล้วก็จะมีการเช็คนะครับเห็นว่าทุกต้นเนี่ยไหมฮะ มี serial number นะครับ ใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่อะไรยังไงจะไปลงรายละเอียดอีกนะฮะแต่ละต้นเนี่ยนะครับประมาณนี้แล้วนะฮะเนี่ยฮะตรงลงมาลง serial number ลงไปนะครับ serial number ลงไปหานะครับ
เราให้น้ำมัน
มาเยี่ยมชมได้ครับสวนโกโก้วานิดาของท่านสุรัตน์ ก้องเกียรติกมลนะครับหรือเฮียฮอนนะครับ ถ้าจะเข้ามาเนี่ยไม่อนุญาตใครเข้ามาได้ทั้งหมดนะครับต้องขออนุญาตก่อนก็จะมีป้ายปิดอยู่ข้างหน้าอยู่นะครับบอกว่า ต้องได้รับการอนุญาตเท่านั้นนะครับสังเกตทางเข้ามาก็จะมี ล้อรถนะครับเส้นนี้ไปเรนูนครนะครับมาจากตัวเมืองก็วิ่งไปเรนูนครนะครับจากสนามบินมาก็ห่างจากตัวเมืองอยู่ประมาณสิบกว่ากิโล นะครับสิบกว่ากิโลก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่จะเป็นไว้เรียนรู้ดูงานนะครับความหวังของท่านสุรัตน์ก็ต้องการประมาณนี้ก็มาเอาให้ความรู้นะครับด้านเห็นไหมด้านโน้นก็เป็นโรงทำปุ๋ยหมักด้วยนะครับตอนนี้ก็มาคั่วโกโก้มีเครื่อง ทำ ช็อกโกแลตโม่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้จะ test เรื่องของการโม่ช็อกโกแลตด้วยนะครับมาให้ความรู้ตรงนี้ไปนะครับนะฮะได้รับความรู้ตรงหลายๆอย่างท่านต้องความหวังคือวันนี้ทุ่มทุ่มกับสวนเนี่ยนะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อทำเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับของจังหวัดนครพนมด้วยใครอยากมาเรียนรู้ดูงานเรื่องของโกโก้ในส่วนผสมตรงนี้นะครับ อนาคตจะมีโรงงานเกิดขึ้นที่นี่หรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเรื่องของ หลายๆคนที่อยากเข้ามานะครับ ประมาณนี้นะนะครับตู่ธรรมทำโกโก้ครับ สวัสดีครับ